สำบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมติ่งตังได้นำ สรรพคุณนะครับของว่านงาช้างนะครับผมมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ เป็น สูตรและก็วิธีการใช้ตามภูมิปัญญานะครับ ว่านงาช้างนะครับใช้บำรุงโลหิตได้ดีนะครับ โดยการเอาว่านงาช้างนะครับ1กำมือนะครับดองกับเหล้าขาวหรือว่าเหล้าโรงขวดหนึ่งนะครับดองไว้ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วเอามาต้มนะครับ ใส่ดื่มนะครับ มื้อละ1ครั้งหรือจะเป็นเช้ากับตอนเย็นก็ได้นะครับก่อนอาหารนะครับผมแต่ถ้าหากผู้ใดที่ บ่มักเป็นดองเหล้านะครับผมก็เอาให้มาต้มได้เลยนะครับ ให้ดื่มก่อนอาหารเช้าเย็นมื้อละ2เวลานะครับผม โดยการดื่มครั้งละ1ถ้วยตะไลนะครับจะเฮ็ดให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับผม นอกจากนั้นนะครับว่านงาช้างนะครับยังใช้ ในการรักษาอาการใบหน้าเป็นฝ้านะครับหรือว่าตกกระนะครับผม โดยการเอาใบของว่านงาช้างนะครับมาล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เอามาตัดเป็นท่อนๆนะครับสับๆๆๆทุบให้ละเอียดนะครับ แล้วก็เอา มาต้มนะครับกับน้ำสะอาดนะครับแล้วก็เอาน้ำยาที่ต้มได้นะครับดื่มครั้งละ1ถ้วยนะครับ ดื่มตอนเช้ากับตอนแลงนะครับ สรรพคุณอีกอย่างหนึ่งของงาช้างนะครับผมกะใช้ขับโลหิตเสียนะครับเป็น โลหิตที่เป็นพิษนะครับสำหรับสตรีหลังคลอดเนาะโดยเอาใบของว่านงาช้างนะครับผมมาล้างในน้ำสะอาดนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นน้อยๆนะครับโขลกให้ละเอียดเสียก่อนแล้วก็เอามาต้มดื่มนะครับครั้งละ1มื้อนะครับผม ใส่พอให้น้ำท่วมนะครับพอสมควรนะครับต้มประมาณจัก15นาทีนะครับผมแล้วก็ เอามา พักไว้ให้เย็นนะครับผม ก็บ่ถึงกับว่าเย็นมากนะครับแต่ว่าก็แค่แบบว่าอุ่นๆนะครับสามารถที่จะ ยกดื่มได้นะครับให้ดื่มครั้งละ1ถ้วยตะไลนะครับเช้าเย็นนะ ก่อนอาหารทุกมื้อเลยครับผม ว่านงาช้างนะครับนอกจากมีสรรพคุณนะครับทางยาหลายๆอย่างนะครับที่ติ่งตังยังกล่าวมาบ่หมดนะครับผมก็ยังเป็น ว่านนะครับมหามงคลนะครับเป็นบ่แม่นสิเป็นว่านมงคลนะครับผมใช้ อิหยังล่ะปลูกประดับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ดอกของเขานะครับจะเป็นดอกที่สวยแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับสำหรับงาช้างนะครับผมดอกเขาจะเป็นดอกสีขาวนวลๆนะครับผมเป็นพู่เป็นเหมือนหางกระรอกนะครับแต่ว่ากลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นหอมแรงนะครับผม ซึ่งติงตังว่ากะในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่ากลิ่นแรงประมาณ สัตบัน <laughs> ประมาณนั้นจั่งซั้นนะครับ คือแสบแสบจมูกมากนะครับ คือกลิ่นฉุนนะครับ แต่ก็หอมดีนะครับสำหรับ ว่านงาช้างนะครับผม ถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็หามาปลูก เป็นไม้ดอกไม้ประดับได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น สมุนไพรนะครับ ดังที่ติ่งตัง กล่าวมาในข้างต้นได้นะครับผม จั่งใดก็แล้วแต่นะครับผม หากจะนำมาใช้ เป็นสมุนไพรนะครับผม ก็ให้ศึกษา ดีๆก่อนนะครับ ในการ ใช้เนาะสำหรับงาช้างนะครับ ว่าสรรพคุณของเขา ทำยังไงนะครับ ถึงจะ ใช้เป็นสมุนไพรได้ดีนะครับ ให้ได้ 100% นะครับ ก็ควรศึกษาอย่างถ่องแท้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ